ส่วนคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ เรื่อง การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคของคุณอภิสิทธิ์นะครับช่วงหนึ่งเนี่ยนักข่าวถามว่าคุณอภิสิทธิ์ได้โทรไปปรึกษาก่อนลาออกหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคุณสุเทพฉายาเลยนะครับ แม่นมอมทุกข์นะฮะบอกว่าอภิสิทธิ์บอกผมว่าจะแถลงวันนี้ผมก็รอให้แถลงเสร็จก่อนเพราะถ้าสื่อมาถามผมก็ไม่รู้จะทำทำหน้ายังไง
อืม
นักข่าวถามว่ามีการยกหูคุยกับเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยถึงสาเหตุความพ่ายแพ้หรือไม่ คุณสุเทพก็บอกว่า มันอยู่ที่การจัดตั้งของเขาดีมากการตลาดของเขาดีมากนะครับไปฟังคุณสุเทพครับ
ในพื้นที่เหล่านั้นเป็นต้นนะครับ
ตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์จะมีการทบทวนหรือวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ใหม่นะคะในการมองไปข้างหน้านะคะหรือว่าจะปรับยุทธศาสตร์ใหม่ของพรรคในการทำงานเพื่อดึงมวลชน
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็คงจะต้องไปทบทวนครับ ผมก็ไป ทบ
นะครับนั้นอ่านอ่านเอาเลยอ่านอ่านเอานะครับ นักข่าวถามว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นเพราะการกำหนดยุทธศาสตร์ของพรรค มีปัญหาหรือเปล่า
อืม
นะครับคุณสุเทพบอกคงไปโทษใครไม่ได้ก็เป็นปัจจัยประกอบกันหลายอย่าง มาถึงขั้นนี้แล้วเราทุกคนควรทำใจยอมรับผลการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยก็เป็นแบบนี้ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาว่าเขาต้องการให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลพวกผมก็เป็นฝ่ายค้านแต่ขอให้ประชาชนสบายใจว่าผมจะไม่ลุกขึ้นมาเผาบ้านเผาเมืองเหมือนพวกเสื้อแดง ไม่เหมือนพวกเพื่อไทยแน่นอนจะไม่ทำให้บ้านเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะพรรคประชาธิปัตย์พวกผมมีวัฒนธรรมทางการเมืองจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาของระบอบประชาธิปไตยจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่แข็งแรงคอยตรวจสอบรัฐบาลเป็นปากเสียงแทนประชาชนทำอย่างมีวัฒนธรรมสร้างสรรค์ตามกฎเกณฑ์กติกาไม่ใช่เล่นทั้งในสภาและนอกสภาใช้เวทีสภาด้วยออกมาใช้กฎหมู่ข้างนอกด้วยพวกผมไม่ทำแน่นอน
นักข่าวถามว่าส่วนตัวจะเลือกใครมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ คุณสุเทพบอกว่าพรรคยังต้องปรึกษากันอยู่ แต่ว่าจะจัดให้มีการประชุมใหญ่ภายใน เก้าสิบ วันตามข้อบังคับ ซึ่งสมาชิกต้องปรึกษากัน นักข่าวก็โยนชื่อคุณกรณ์จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคกับคุณอภิรักษ์โกษโยธิน คุณสุเทพเคยเอ่ยถึงสองชื่อนี้ก่อนหน้านี้ด้วย แต่คุณสุเทพบอกว่าตอนนี้อาจจะมีคนเพิ่มเข้ามาอีก
อืม ครับ
เออ ก็ทุกคนมีสิทธิ์ทั้งนั้น หากมีคนเสนออภิสิทธิ์เป็นนายกอีก แล้วเสนอคุณสุเทพเป็นเลขาธิการพรรคอีกครั้งจะรับหรือไม่ คุณสุเทพบอกว่าถ้าตนคิดจะรับแล้วจะลาออกทำไม ตนคงต้องแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำให้พรรคไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง แต่ตนว่าท่านอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคที่เพียบพร้อมเป็นนายกที่ดีของประเทศ แต่เมื่อคนเขาไม่เลือกก็ต้องยอมรับ
อืม
สุเทพยังบอกด้วยว่าตนไม่ได้คุยในเรื่องนี้ ตนเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องทำตามหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว ขออภัยตนเป็นเลขาธิการพรรคก็ต้องทำต้องทำตามหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว จะคิดอะไรก็ต้องรอให้ช้าไปจังหวะหนึ่ง ให้หัวหน้าคิดก่อนก็เลยยังไม่ได้ซักซ้อมกันเรื่องที่ลาออก
อืม
อภิสิทธิ์อย่างที่ถามว่าโทรไปปรึกษาก่อนไหมสุเทพบอกว่าก็เห็นบอกจะแถลงวันนี้ก็อย่างที่ภาพออกมานะคะ
ครับ นักข่าวถามว่าเนี่ยครับ ประเมินหรือไม่ ว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศเนี่ยได้นานแค่ไหน
เออ
นะครับคุณสุเทพบอกผมขอให้เป็นนายกได้นานๆทำสิ่งดีๆให้บ้านเมืองอย่าไปเอาตัวอย่างไม่ดีที่พี่ชายทำไว้มาทำอีก
เออ
นะครับคุณสุเทพบอกถึงเรื่อง Exit Poll นะครับเอาก่อนไป Exit Poll แกนเมื่อถามว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยประกาศจะเช็คบินนายสุเทพเทือกสุบรรณจากเหตุการณ์สลายการชุมนุม คุณสุเทพบอกผมทำใจอยู่แล้วและยืนยันว่าจะไม่หนีออกนอกประเทศเหมือนพันตำรวจโททักษิณผมเป็นคนไทยเคารพกฎหมายไทยถ้าตัดสินลงโทษผมก็จะก้มหน้ายอมรับการลงโทษแต่จะพิสูจน์ความถูกผิดตามกระบวนการยุติธรรม และผมทำใจแล้วว่ากระบวนการของคนพวกนี้จะพลิกบิดเบือนจากข้อเท็จจริงทำทุกอย่างแต่ทำยังไง แต่ทำยังไงได้เราเกิดในประเทศอย่างนี้ก็ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ตอนเป็นฝ่ายค้านยังโกหกไฟแลบเผาก็ยังบอกไม่ได้เผาเพราะฉะนั้นเป็นรัฐบาลก็พอคาดเดาได้แหละว่าเขาจะทำอะไรบ้าง
อืม
คุณสุเทพพูดถึงการต่อสู้กับแนวทางนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณนะครับว่าผมลงมือทำการบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วปรากฏว่า ไม่มีประเทศ ใดในโลกที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำผิดอาญาก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองมาก่อน
อืม
นี่ไปทำการบ้านมาเมื่อคืนเพิ่งทำเมื่อคืน
เพิ่งทำตอนเป็นรองนายกด้านความมั่นคงก็นั่งเฉยๆนะคะ
นะครับ ตอนตอนเป็นฝ่ายความมั่นคงไปประกันพวกเผา
เออ
เชื่อว่าเขาคงทำเมื่อมีโอกาสฉลาดที่จะรอโอกาสหลอกล่อประชาชนให้ตายใจเสียก่อน ส่วนที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่าจะไม่กลับประเทศไทยถ้าต้องติดคุกเนี่ย
ค่ะ
คุณสุเทพบอกผมบอกกับประชาชนแล้วว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นผู้วิเศษกว่าคนไทยทั้งหกสิบห้าล้านคนคนไทยคนอื่นต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะไม่ได้เป็นผู้วิเศษกว่าคนไทยทั้งหกสิบห้าล้านคน ซึ่งก็ตรงไปตรงมาไม่เป็นไรเมื่อถามว่ามองว่าพรรคเพื่อไทยจะทำได้หรือไม่ หมายถึงนิรโทษกรรม ไม่ให้ทักษิณติดคุกเนี่ยนะครับ คุณสุเทพบอกเมื่อมีเสียงข้างมากก็ทำได้แต่พวกผมก็ต้องสู้ตามเหตุผลหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับ